สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อีกคลิปหนึ่งเรายังคงอยู่กับนี่ครับ adidas X Crazyfast จุดหนึ่ง แบบ Laceless นะครับ รองเท้าสายความเร็วรุ่นท็อปโฉมใหม่ล่าสุดที่มาเป็นเวอร์ชันแบบไร้เชือกนะ ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบระหว่างรองเท้ารุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ กับ X Speed Portal จุดหนึ่ง ตัวท็อปรุ่นเก่าไปแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกจากลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทดสอบการใช้งานรองเท้ารุ่นนี้นะครับ หลังจากที่ผมมีโอกาสได้เอา X Crazyfast หนึ่ง Laceless คู่นี้เนี่ยไปลงสนามใช้งานจนเป็นที่น่าพอใจแล้ว ผมพร้อมที่จะมารีวิวจุดเด่นจุดด้อยและประสบการณ์ที่ได้จากรองเท้ารุ่นนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ ใครที่สนใจรองเท้ารุ่นนี้อยู่ต้องไม่พลาดไปรับชมกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับเรามาพูดถึงคำแนะนำในการเลือกไซส์รองเท้ารุ่นนี้กันก่อนนะครับ ก็ยังต้องบอกว่า X Crazyfast จุดหนึ่ง เนี่ยยังเป็นรองเท้าฟุตบอลที่มีความตรงไซส์อยู่นะครับ ใครเองที่เคยใช้รองเท้าฟุตบอลรุ่นท็อปของ adidas รุ่นหลังๆมานี้นะครับ ก็สามารถเลือกไซส์เดิมไซส์เดียวกันได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยใช้ X Speed Portal จุดหนึ่ง นะครับ X Speed โฟร์ หรือ X Ghosted ก็ตามนะครับ รวมถึงรองเท้าไซโลอื่นๆในสังกัดของ adidas ด้วยไม่ว่าจะเป็น Predator Accuracy Predator Edge และก็ Copa Sense Copa Pure ต่างๆ ก็สามารถเลือกรองเท้ารุ่นนี้ไซส์เดิมไซส์เดียวกันได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องสนใจนะครับว่าจะเป็นรุ่นไร้เชือกแล้ว X Crazyfast เนี่ยมันจะมีความเรียบมีความกระชับมีความแน่นเกินไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับรองเท้าแบบมีเชือกนะครับ ก็ต้องบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้ยังเป็นรองเท้าที่ให้การสวมใส่ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แม้ว่า adidas ไม่ให้ช้อนสำหรับการสวมใส่มาก็ตามนะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองสวมใส่รองเท้ารุ่นนี้ดูไม่มีปัญหานะครับ ก็ใช้มือเนี่ยในการช่วยที่จะขยายบริเวณหลังเท้าออกแล้วก็สอดเท้าเข้าไปนะครับ ก็ยังเป็นรองเท้าที่ใส่ได้ง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้แตกต่างจากรองเท้ารุ่นที่มีเชือกเลยครับ ส่วนคนที่ย้ายมาจากค่ายอื่นๆนะครับ ก็แนะนำให้เลือกหน่วยของเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ารองเท้านี้ยังคงตรงไซส์เนาะ ดังนั้นใครที่มาจากแบรนด์อื่นๆ ก็ลองดูรองเท้ารุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับ ว่ามีหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตรเท่าไหร่ ก็ค่อยมาเลือกไซส์ของ adidas X Crazyfast จุดหนึ่ง ที่เป็นเซนติเมตรเท่าๆกัน ก็สามารถใส่รองเท้ารุ่นนี้ได้เช่นกันไม่มีปัญหาครับ หัวข้อแรกที่จะพูดถึงกันนะครับ ก็คือเรื่องของความสบายและความกระชับในการสวมใส่ใช้งาน X Crazyfast จุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมเลือกที่จะหยิบเอา X Speed Portal จุดหนึ่ง คู่นี้นะ ที่ผ่านการใช้งานมาจน break in เข้ารูปเท้าแล้วนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง เอาไปลงสนามใช้งานก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนนะครับ โดยหยิบเอา X Crazyfast จุดหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยแบบใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ไม่เคยใส่ break in มาก่อน เอามาใส่และลงสนามเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่พบคือ X Crazyfast จุดหนึ่ง ตัวนี้ให้ความสบายในการสวมใส่ที่มากกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ นั่นหมายความว่ารองเท้ารุ่นนี้ไม่จำเป็นต้อง break in เลยนะครับ สามารถใส่ครั้งแรกแล้วก็ลงเล่นได้เต็มที่ตลอดเต็มเวลาได้เลยนะครับ Feeling ของ Upper XCrazyfast จุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความสบายบริเวณหลังเท้าที่ดีกว่ารองเท้าแบบมีเชือก แล้วก็ลักษณะของวัสดุ knit ตรงนี้นะครับ ซึ่งรู้สึกว่ามันมีความยืดขยายได้ดีกว่า ประกอบกับการที่มันไม่มีเส้นเชือกนะครับ มาคอยกดกระชับบริเวณหลังเท้าเนี่ยทำให้บริเวณหลังเท้าตอนที่สวมใส่ XCrazyfast จุดหนึ่ง มันมีความสบายมากกว่า อีกหนึ่งข้อสังเกตที่พบและเห็นได้ชัดเจนจากการใส่ XCrazyfast จุดหนึ่ง Laceless ก็คือผมเป็นคนที่รูปเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ ตามสรีระเท้าของคนไทยทั่วๆไปนี่แหละ แต่พอมาใส่รองเท้ารุ่นนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวรองเท้าครับมันขยายกับรูปเท้าได้ดี ผมถือว่าเป็นรองเท้าสาย speed รุ่นหนึ่งนะที่ใส่แล้วมันมีความสวยงามเข้ารูปกับรูปเท้าได้ค่อนข้าง เห็นชัดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรองเท้ารุ่นอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะรองเท้าที่มีเชือกหรือแม้แต่ X Speed Portal จุดหนึ่ง ที่มีเชือกตัวนี้นะเวลาสวมใส่แล้วนะครับ พอเราผูกเชือกให้มันแน่นเนี่ย มันจะมีลักษณะการเห็นของเชือกรองเท้าที่มันบีบบริเวณหลังเท้าจนบวมเป็นลอนขึ้นมานะครับ แตกต่างจากตัว XCrazyfast จุดหนึ่ง ที่ไม่มีเชือกนะ พอสวมใส่แล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้มันจะขยายทำให้มันเห็นสรีระรองเท้าที่มันค่อนข้างเรียบรูปไปกับเท้าได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของ feeling ความกระชับเนี่ยก็ต้องบอกว่ารองเท้าแบบมีเชือกยังให้ความกระชับและความมั่นใจในการใช้งานได้ดีกว่า ที่ผมพูดแบบนี้คือเวลาใช้งาน XCrazyfast จุดหนึ่ง แบบไม่มีเชือกเนี่ยแบบ laceless ไปสักพักเนี่ยสิ่งที่รู้สึกคือบริเวณรูปหลังเท้านะครับ กับเท้าด้านในเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่เราเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่แบบซ้ายขวาด้วยความรวดเร็วนะครับ มันมีอาการให้รู้สึกแหลกนิดนึงนะครับ เปรียบเทียบกับรองเท้าที่มีเชือกนะ เราสามารถที่จะผูกกระชับแนวร้อยเชือกให้แน่นก็ได้นะครับ ในจังหวะที่เราอาจต้องการความกระชับเพื่อความมั่นใจแบบสุดๆเนี่ย ตัวการมีเชือกก็จะช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้ดีกว่านะครับ ถึงถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ผมก็ยังถือว่า XCrazyfast จุดหนึ่ง แบบ Laceless นะครับ แบบไม่มีเชือกเนี่ย มันก็เพียงพอต่อการใช้งานในฐานะของรองเท้าฟุตบอลความเร็วทั่วๆไปนะครับ ก็คือมีความกระชับกำลังดี และมีความสบายที่เติมเต็มเข้ามานะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้รองเท้าสายความเร็วและคำนึงถึงเรื่องความสบายในการสวมใส่ XCrazyfast จุดหนึ่ง Laceless คือคำตอบที่ดีกว่ารองเท้าแบบมีเชือกแน่นอนครับ เรื่องต่อมานะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของความเร็ว เรื่องของประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่นะครับ และการยึดเกาะพื้นสนามของชุดพื้นและปุ่ม เอฟ จี ของ XCrazyfast จุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่า Adidas ทำประสิทธิภาพการเคลื่อนที่ให้กับรองเท้าฟุตบอลสายความเร็วของตัวเองได้ดีมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดมาตั้งแต่เจเนอเรชันก่อนๆแล้วนะครับ จุดเด่นก็คือชุดปุ่มด้านหน้านะครับ บริเวณ สาม ปุ่ม ช่วงที่สองตรงนี้แล้วก็ปลายปุ่มที่มีขนาดสั้นกว่าปกตินะครับ ปุ่มสี่ปุ่มตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามันทำหน้าที่ในการยึดเกาะและจิกลงไปในในพื้นสนามได้เป็นอย่างดีในจังหวะที่เรา sprint ลงไปด้วยปลายเท้าแบบนี้นะครับ ก็ต้องว่าปุ่มตรงนี้เนี่ยมันสามารถจิกลงไปบนพื้นสนามได้ลึก แล้วก็แม่นยำนะครับ สามารถส่งแรง sprint และจิกพื้นได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากการจิกพื้นที่ชุดปุ่มด้านหน้าแล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือโครงสร้างฐานพื้นตรงกลางนะครับ ซึ่งจากข้อมูลอย่างที่ผมบอกไปว่า adidas ยังคงเคลมว่า ชั้น midsole ด้านในตรงนี้เนี่ยยังมีการเสริมด้วยวัสดุแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ไฟเบอร์เอาไว้นะครับ แม้ว่าจะไม่เห็น texture ที่เป็น ลายคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกับชุดพื้นของ X Speed Portal ของสีแรกๆนะครับ แบบตัวนี้นะ แต่พอมันได้ใช้งานจริงก็ผมได้เปรียบเทียบ feeling การ sprint แล้วก็ลักษณะการดีดกลับของ ฐานพื้นช่วงกลางเนี่ย ต้องบอกว่า feeling สองตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการการันตีว่าโครงสร้าง midsole ของ XCrazyfast เนี่ยยังคงมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์สอดแทรกไว้อยู่ตามที่ adidas ให้ข้อมูลนั่นเอง นอกจากการ sprint ในทางตรงแล้วนะครับ การเคลื่อนที่แบบเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วเนี่ยในเลเวล สี่สิบห้า องศาเนี่ยก็ยังต้องบอกว่าเป็นงานถนัดของรองเท้ารุ่นนี้นะของ XCrazyfast เหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ เนื่องจากปุ่มทรงสามเหลี่ยมนะครับ เป็นปุ่มใบมีดสามเหลี่ยมทรงเชฟรอนแบบนี้ จะเห็นได้ว่าปุ่ม สองฝั่งนะครับ จะชี้ออกบริเวณด้านนอกเล็กน้อยนะครับ องศาจะแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นจังหวะที่เราจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ออกด้านนอกแบบ หรือแบบ cut in เข้าด้านในนะครับ ปุ่มตรงนี้เนี่ยจะมีบทบาทเป็นอย่างมากที่จะช่วยจิกพื้นสนามลงไปอย่างแม่นยำแล้วล็อกพื้นสนามไม่ให้ฝ่าเท้าเรามีอาการสลิปหรือเสียจังหวะเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามีบทบาทสำคัญในการจิกพื้นสนาม และการช่วยเพิ่มความมั่นคงในการยึดเกาะก็คือการดีไซน์ปลายปุ่มนะครับ ของ XCrazyfast เนี่ย ให้มีลักษณะเป็นแง่งนะครับสองเลเวลนะครับเลเวลที่ยาวด้านนอกเนี่ยจะจิกลงไปพื้นสนามได้ ค่อนข้างลึกนะครับ และ บริเวณด้านท้ายปุ่มเนี่ยที่จะเห็นมีลักษณะเป็นแง่งออกมา แต่ว่ามีระดับที่ต่ำกว่าเนี่ยจะช่วยเติมเต็มนะครับ feeling การยืนพื้นสนาม การกดของปุ่มลงไปบนพื้นสนามได้เต็มฝ่าเท้าทุกปุ่มนะครับ ดังนั้นรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงมีประสิทธิภาพนะครับ เหมาะต่อผู้เล่นที่ต้องการการ sprint ด้วยความเร็วทั้งทางตรง และการเปลี่ยนทิศทางแบบซ้ายขวาตามสเต็ปของผู้เล่นที่ชื่นชอบการโยกหลอกคู่แข่งนะครับ ใช้ความเร็วจู่โจมเข้าจู่โจมคู่แข่งนะครับ อันนี้ก็เป็นงานถนัดของ XCrazyfast จุดหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จุดอ่อนของปุ่มแบบนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่ารองเท้ารุ่นนี้ ไม่ได้เหมาะต่อผู้เล่นที่อยากได้ การเคลื่อนที่ การหมุนตัว หรือการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่แบบรอบตัวที่ค่อนข้าง smooth นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยปุ่มกลมหรือปุ่มเสี้ยววงกลมของ Copa Pure เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่า อันนี้ก็ต้องเลือกเอาละครับว่าคุณชอบหรือคุณมีสไตล์การเคลื่อนที่แบบไหน เรามาต่อกันที่การทดสอบเกี่ยวกับ feeling การสัมผัสบอล และการควบคุมบอลนะครับ ผมเริ่มต้นทดสอบหัวข้อนี้ ด้วยจังหวะการเดาะบอลแบบง่ายๆ และจับบอลลงนะครับ สิ่งที่รู้สึกได้คือ upper ของ X Crazyfast เนี่ย มันมีความบางมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ มีความเคลียร์ มีความ clean ในการสัมผัสบอล โดยเฉพาะบริเวณหลังเท้าที่มันไม่มีเชือกแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งรองเท้ารุ่นหนึ่งที่ สามารถใช้ control บอลได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ คุณผู้ชมอาจจะมีข้อสงสัยนิดนึงว่าอ้าวแล้ว X Speed Portal ตัวเดิมเนี่ยที่ มีการทำผิวสัมผัสบริเวณข้างเท้าด้านในเนี่ยให้มีลักษณะเป็น spot สามมิติขึ้นมา เมื่อเปรียบเทียบกับ XCrazyfast นะครับ ที่ upper โดยรวมเนี่ยมีลักษณะที่เรียบเท่ากันสม่ำเสมอเนี่ยการหายไปของ spot ตรงนี้เนี่ย จะมีผลต่อประสิทธิภาพการ control บอลของ XCrazyfast หรือไม่นะครับ โดยภาพรวมถึงผมต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ สิ่งที่ XCrazyfast ทำได้ดีกว่าก็คือ texture บริเวณ upper ตรงนี้เนี่ยมันมีความฝืดมากกว่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับผิว texture ของ X Speed Portal ตรงนี้นะครับ X Speed Portal จะมีความลื่นกว่านิดนึงนะครับ ดังนั้นการหายไปของพื้นผิว spot แบบ สาม มิติของ X Speed Portal นะครับ เมื่อเปรียบเทียบมาแล้วเอามาใช้บน XCrazyfast ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาใช้งานจริงแล้วไม่รู้สึกแตกต่างเลย การ control บอลความฝืด การสัมผัสบอลยังคงทำได้ดีตามมาตรฐานเดิมอยู่นั่นเองนะครับ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่า XCrazyfast หนึ่งนะครับ เป็นรองเท้าที่ เน้น feeling การสัมผัสบอลที่ค่อนข้างบาง เป็นธรรมชาติ มี sensitive มี feeling ความรู้สึกระหว่างเท้าของเรานะครับ กับลูกฟุตบอลแบบทันทีทันใดนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสโดยรวมเนี่ย ก็ถือว่ามีความฝืด ค่อนข้างดีเลยแหละ เมื่อเปรียบเทียบกับลักษณะของ texture วัสดุที่อยู่บนตัวของ XCrazyfast แบบนี้นะครับ ก็ตอบโจทย์ต่อคนที่อยากได้ feeling การสัมผัสบอลที่บางๆนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ เรามาทดสอบกันที่เรื่องของประสิทธิภาพการยิงประตูนะครับ ก็ต้องบอกว่าตามสไตล์ของรองเท้าฟุตบอลความเร็วเนี่ยที่มีชุดพื้นและปุ่มที่จิกพื้นสนาม แล้วก็ตอบสนองต่อการส่งแรงได้ดีแล้วนะครับทำให้รองเท้ารุ่นนี้นะเป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่ สามารถวางเท้าหลักนะครับ ลงไปยังพื้นสนาม แล้วเอาเท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ยยิงบอลได้อย่างรวดเร็ว เป็นรองเท้าที่เหมาะต่อบุคลิกการยิงประตูแบบชิงจังหวะการยิงประตูนะครับ ไม่ต้องง้างนานนะครับ จิกพื้นลงพื้นส่งแรงแล้วก็เหวี่ยงเท้าอีกข้างหนึ่งซัดบอลเข้าไปได้เต็มแรงเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่า Upper ของรองเท้าที่มันมีความบางแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ได้ช่วย protect เท้าของเราได้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็บอกว่าถ้าเรายิงลูกบอลเข้าไปอย่างเต็มแรงเนี่ย วินาทีที่รองเท้าสัมผัสเข้ากับลูกบอลนะครับ เราจะรู้สึกถึงแรงสะท้อนเนี่ยที่มันสะเทือนเข้ามาถึงเท้าด้านในเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียว ในด้านของการควบคุมทิศทางเนี่ยก็ต้องบอกว่า upper ของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะต่อการยิงลูกฟุตบอลแล้วให้พุ่งไปตรงๆนะครับ ไม่ต้องเน้นการหมั่นไซส์อะไรมากนะครับ การยิงไปตรงๆตามหน้าสัมผัสบอลนะครับแบบตั้งฉากแล้วให้บอลพุ่งออกไปเนี่ย XCrazyfast ก็สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำแล้วก็ควบคุมทิศทางได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าจะเอามายิงปั่นไซส์เนี่ย ก็ยังต้องยอมรับว่าพื้นที่ข้างเท้าด้านในของ X Speed Portal ที่มี spot สามมิติแบบนี้นะครับ ยังให้ประสิทธิภาพในการปั่นไซส์บอลและควบคุมบอลได้ดีกว่า ก็ต้องเลือกเอาครับว่าคุณเป็นนักเตะที่อยากยิงลักษณะไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้ายิงตรงๆง่ายๆ XCrazyfast ก็บอกว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าอยากได้การปั่นไซส์ก็ต้องยอมรับว่า X Speed Portal ยังทำได้ดีกว่า สรุปการทดสอบนะครับของรองเท้าฟุตบอล adidas X Crazyfast จุดหนึ่ง Laceless เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ ยังเป็นรองเท้าที่มีคุณสมบัติด้านความเร็วอย่างครบถ้วน การเคลื่อนที่การ sprint และการยึดเกาะของชุดปุ่มนะครับ ยังเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ยังคงอยู่คู่กับรองเท้าฟุตบอลซีรีส์ X จาก Adidas เพียงแต่นะครับ จุดหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างรองเท้าแบบมีเชือกและแบบไม่มีเชือกแบบนี้ก็คือเรื่องของความกระชับ ก็ต้องบอกก่อนว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรองเท้าสายความเร็วที่ให้ความสบายในการสวมใส่ที่ดีมากนะครับ แต่กลับกันนะครับ ผมมีโอกาสได้ใช้รองเท้ารุ่นนี้ไปสักพักหนึ่งก็เหมือนมีความรู้สึกว่าบริเวณหลังเท้าเนี่ยมันยังไม่ได้สร้างความกระชับได้เท่ากับรองเท้าแบบมีเชือก อันนี้เป็นข้อแตกต่างที่จะตอบโจทย์คุณผู้ชมว่าคุณจะเลือก XCrazyfast จุดหนึ่ง แบบ Laceless แบบนี้หรือ XCrazyfast จุดหนึ่ง แบบมีเชือกปกตินะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้รองเท้าฟุตบอลสายความเร็ว ผิวสัมผัสบางๆ สัมผัสบอลแล้วติดเท้านะครับ การ control บอลก็ทำได้ดีเนื่องจาก upper มีการเสริมความฝืดมาแบบนี้ แต่ยังคงอยากได้ feeling ความสบายในการสวมใส่ด้วย ก็ต้องบอกว่า XCrazyfast จุดหนึ่ง Laceless จะตอบโจทย์แบบนี้ได้ดีกว่า แต่ถ้าคุณเป็นนักเตะที่ต้องการรีดประสิทธิภาพการเคลื่อนที่ให้สูงที่สุด คุณต้องการ feeling ความกระชับของรองเท้าตามแบบฉบับของรองเท้าฟุตบอลสายความเร็วให้มากที่สุด การมีรองเท้าแบบมีเชือกนะครับ เราก็ยังคงสามารถที่จะปรับแนวร้อยเชือกตรงนี้ได้ ในวันที่เราต้องการ feeling ความกระชับแบบขั้นสุด ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ feeling การสวมใส่ที่มัน สามารถเพิ่มความกระชับได้นะครับ คงความกระชับให้มันเท่ากันสม่ำเสมอเนี่ย การเลือก X Crazyfast จุดหนึ่ง แบบมีเชือกปกตินะครับ ก็จะเป็นคำตอบที่ดีกว่านั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิว adidas X Crazyfast จุดหนึ่ง Laceless นะครับ รองเท้าสายความเร็วรุ่นท็อปตัวใหม่จาก adidas ในเวอร์ชั่นไร้เชือก ท่านใดที่สนใจอยากจะลองสวมใส่เลือกซื้อเลือกหาเป็นเจ้าของนะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหารองเท้ารุ่นนี้ได้แล้วที่ช็อป adidas และร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับ adidas X Crazyfast จุดหนึ่ง แบบ Laceless ไร้เชือกแบบนี้ และแบบเวอร์ชันมีเชือก วางจำหน่ายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทเท่ากันทั้งสองตัวนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท adidas ประเทศไทยจำกัดด้วยที่สนับสนุนรองเท้าฟุตบอลคู่นี้มาให้ผมรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ